ลืมถอดแว่น เอาเลยนะ ลงเลยนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เจนแล้วนะครับ ที่เขาส่งมาข้อความมาละบอกว่าให้เข้าไปหาได้เลย พี่เจน พี่เจน
ถ่ายแล้วเนี่ยเรากล้องใหญ่มาเหรอ
เออมาใหญ่เลยดิ ตื่นหรือยังเนี่ยพี่
ตื่นแล้ว
สบายดีเปล่า
โคตรสบาย
วันนี้ผมจะมาถ่าย First Try Friday อ่ะพี่สนใจปะ
ไปเดี๋ยวปะเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วปะ
ไป
ไปเลย
จัดไป
เล่นท่าอะไรวะ
ผมอยากให้พี่ Ollie ลงสเต็ปอ่ะ ไหวปะ ไหวอยู่แล้วแหละ
เมื่อวานถ้าเมื่อก่อนน่าจะไหวเดี๋ยวได้ต้องลอง
ก็ First Try ไปเลย จบๆไป
อยากเป็นเด็กเก่งอยู่แล้วโถ
คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีเลย
เออไม่มีเลย
นี่อยู่ที่ park เชียงใหม่
เออรู้สึกว่าสุลต่านจะมาแล้วนะพี่
เชียงใหม่ skate park ไอ้สุดต่างมาแล้วปะ เช็คอินก่อนเช็คอินก่อน ปะ
วันนี้เราจะมา First Try Friday ท่าอะไรวะพี่
ไงเล่นท่าอะไรอ่ะ
Ollie ลงสเต็ป
อะไรวะ ให้ตาดมาขิง
ให้ไปต่างไปเข็ง
ไปเลยลงเลยนะ ไปเลยนะ ลืมถอดแว่น เอาเลยนะ ลงเลยนะ ถ้าไม่ลงอ่ะ ถ้าไม่ลงคลิปนี้ถือเป็นการสิ้นสุด ได้ดิมา อ่ะพัดมา เปิดตายไปเลยครับพกสัตว์อะ
ยอดครับพี่
Ollie แบบไม่ดึงเลย
ไม่ดึงเลยเหรอ
ไม่ดึงเลย
โอ้ยเมื่อกี้สวยอยู่นะ
สวยมากด้วย แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้นี่เท่กว่านะบ๊ายบายครับผมจบแล้วเจอกันคลิปใหม่